สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวพัฒนาโคนขึ้นมา สีแดงเอาโคนขึ้นไปรับ สีขาวขึ้นม้าโยงซ้าย สีแดงเดินเม็ดขึ้นไปกลางกระดาน สีขาวจึงเดินเบี้ยคู่ริม สีแดงเดินเบี้ยริมไปรับ สีขาวทิ่มสวน สีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวกินตัดตัวกลาง ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวขยับเม็ดขึ้นมา ฝั่งสีแดงเลือกขยับเรือ สีขาวเห็นตาลุกคาดจึงขยับเรือ สีแดงจึงกินเม็ดไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเดินม้า สีแดงทำการซ้อนเรือจับม้า สีขาวจึงถอยโคนผูกม้า สีขาวถอยโคนลงไปผูกม้า ฝั่งสีแดงขยับม้าขึ้นมา สีขาวจึงใช้ม้ากินโคน สีแดงใช้โคนกินม้า สีขาวใช้เรือกินโคน สีแดงจึงใช้ม้ากินเบี้ยจับเรือ สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวขยับเรือผูกโคน ฝั่งสีแดงขยับถามต่อเรือ สีขาวจึงกิน สีแดงใช้เรือกินคืน สีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวขยับขุนชิดม้า สีแดงตีรุกจับเบี้ย สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงจึงเดินไปตีรุกอีกครั้ง สีขาวใช้โคนบุกขึ้นมา ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยทิ่มไปแลกม้า สีขาวถอยกิน สีแดงกินหงายรุก สีขาวถอยโคนไปกิน สีแดงขยับม้า สีขาวเริ่มใช้โคนรุก สีแดงหลบ สีขาวใช้เรือบุกขึ้นมา สีแดงใช้ม้าจับโคน สีขาวเอาโคนไล่ สีแดงเดินม้าหลบ สีขาวใช้โคนไล่ สีแดงจึงรุก สีขาวขยับขุน สีแดงใช้ม้ารุกอีกครั้ง สีขาวเดินขุนชิดม้า สีแดงใช้เรือรุก สีขาวจึงขยับขุน สีแดงขยับม้าหลบมา สีขาวบุกโคนขึ้นมา สีแดงรุก สีขาวมีตาหลบ สีแดงรุก สีขาวเดินหลบขึ้นมา สีแดงจึงเอาเรือหนี คราวนี้เป็นตาสีขาวตีรุกบ้าง สีแดงถอยหลบ สีขาวรุก สีแดงหลบ สีขาวรุก สีแดงยังมีตาหนี สีขาวจึงปิดเกม รุก จน